ช่วงแลหน้าประเทศไทย
ครับกลับเข้าสู่รายการเหลียวหลังแลหน้านะครับก็ช่วงที่สองเช่นเคยนะแลหน้าประเทศไทยโอ้โหสถานการณ์นี่กำลังเหมาะเหลือเกินนะที่จะวิเคราะห์ถึง หนทางข้างหน้าเป็นยังไงต่อไปกับการเมืองไทยที่กำลังโอ้โหร้อนแรงคุกรุ่นขึ้นเรื่อยๆนะวันนี้ก็เช่นเคยกับกูรู ของเรานะครับพี่หนูนาหน้าหนึ่งคุณวันธนาชีวดุษฎีอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับพี่หนูนาครับ
อ่าสวัสดีค่ะคุณง้วนไกรวิทย์ นะแล้วก็ท่านผู้ฟังประจำรายการ
ครับผม
ก็แหมจั่วหัวมาอย่างนี้ก็ต้องย้อนกลับไปว่าเมื่อสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เคยวิเคราะห์ไว้แล้วว่า
อ่าฮะ
timing ไทม์ไลน์ทางการเมืองที่มันจะ เอ่อเพิ่มดีกรีความร้อนแรงในสถานการณ์บ้านเมืองอีกครั้งมันก็มาบรรจบบอกว่าเดือนพฤศจิกายนเป็นห้วงเวลาแห่งการพูดง่ายๆเหมือนว่าเป็นอุณหภูมิทางการเมืองที่ร้อนแรงอาจจะชี้เป็นชี้ตายเริ่มต้นของการวัดดวงกันแล้วว่าจะอยู่หรือจะไปของรัฐบาลแล้วก็รวมถึงสภาวะการสถานการณ์ของประเทศชาติบ้านเมืองที่เริ่มครุกรุ่นมาตลอดแล้วก็แปลผลออกมาแล้วโดยเรื่องหนึ่งคือนอกสภานี้ก็หลังจากที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านได้มีคำวินิจฉัยโดยมติแปดต่อหนึ่งที่ว่า ตามคำร้องที่ว่าการชุมนุมเมื่อเขาประกาศสิบข้อเรียกร้องของกลุ่มเครือข่ายนิสิตนักศึกษาม็อบราษฎรม็อบทางซีกฝ่ายประชาธิปไตยนิสิตนักศึกษาสถาบันต่างๆที่รวมตัวกัน ข้อเรียกร้องสิบข้อเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันนั้นก็เป็นเรื่องเป็นราวมาว่าสรุปมาโดยเป็นการชี้ขาดมาแล้วว่าเป็นเข้าข่ายเป็นคดีล้มล้างการปกครองซึ่งก็แน่นอนไม่ได้แปลกใจเพราะว่า คนที่ติดตามการเมืองอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดเนี่ยมันก็แลเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นความแตกแยกในเชิงลึกเชิงโครงสร้างเชิงความคิด กลายเป็นการต่อสู้ระหว่างความคิดอุดมการณ์ความเชื่อของคนเอ่อคนรุ่นในบ้านในเมืองอย่างเช่นที่เขาจะพูดให้ง่ายๆก็คือคุณง้วนนะแบ่งเป็นยุคของคนยุครุ่นเบบี้บูม ที่บังเอิญว่าเป็นเสียงที่มีอำนาจอยู่ในขณะนี้อีกฝากฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นซีกฝั่งของคนรุ่นใหม่ซึ่งมีความคิดไปอีกรูปแบบหนึ่งในการที่จะลุกขึ้นมาใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นทวงถามถึงอนาคตทวงถามถึงความเท่าเทียมกันในความเป็นมนุษย์ ทวงถามถึงเรื่องระบบการปกครองที่ชนชาติทุกหมู่เหล่าไม่ว่าจะยุคไหนเรียกร้องโหยหามาตลอดก็คือเรื่องของ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยซึ่งจะนำมาซึ่งความยุติธรรมเสมอภาคเท่าเทียมอะไรต่างๆนานาและเหนืออื่นใดคือเรื่องของการทวงถามถึงอนาคตและก็ทิศทางการจะดำเนิน ชีวิตต่อไปของพวกคนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นตั้งแต่เจน วาย ลงมาเนี่ยนะจนถึงยุคปัจจุบันเป็นยุคอัลฟาอะไรก็ว่าไปทีนี้ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่มีออกมานั้นก็ดูเหมือนว่า เอาละ ในเชิงความคิดความเห็นในเชิงวิชาการก็มีความคิดเห็นที่ ไม่ค่อยจะสอดคล้องไปในทางเดียวกันแบ่งแยกเป็นสองนักคราเสมอเพราะว่าฝ่ายหนึ่งก็ ที่สนับสนุนฝ่ายอนุรักษ์นิยมอำนาจนิยมซึ่งสืบทอดมาโดยรัฐบาลคสช.สืบเนื่องมาเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นก็คงจะรู้สึกสาแก่ใจกับคำวินิจฉัยที่ออกมาว่าการเคลื่อนไหวข้อเรียกร้องต่างๆนานาที่ไปแตะต้องเอาเรื่องของสถาบันซึ่งเป็นความละเอียดอ่อนนั้นเนี่ย เออก็มองว่าสมควรแล้วที่จะถูกป้องปรามระงับยับยั้งไม่ให้มีการเคลื่อนไหวเรียกร้องที่ขยับ ขยับดีกรีความต้องการ เอ่ออย่างที่แปลผลออกมาว่าเป็นเอ่อเรื่องของการจะล้มล้าง ระบอบการปกครองดั้งเดิมที่มีมาแต่เก่าก่อนตั้งแต่อดีตกาล กับบริบทของคนรุ่นใหม่ที่ออกมาเคลื่อนไหวใช้สิทธิเสรีภาพโดยก็ถูกมองจากคนรุ่นเก่าและก็ผู้ที่มีกฎบัตรกฎหมายมีอำนาจในการปกครองในบ้านในเมืองอยู่เนี่ยว่าเป็นเรื่องของเอ่อการ พูดง่ายๆว่าใช้สิทธิเสรีภาพเกินกว่าขอบเขตที่มีอยู่ตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายทางด้านความมั่นคงต่างๆนานาที่ผูกโยงเชื่อมโยงกันมาเพื่อสกัดกั้นในขณะที่ที่ฝั่งของม็อบราษฎรเครือข่ายเรียกร้องปฏิรูปก็มองว่า เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมในกระบวนการไต่สวนเพราะว่าขอนำสืบพยานขอชี้แจงเพิ่มเติมขอให้มีระบบไต่สวนฟังความอีกข้างหนึ่งของผู้ที่ถูกตั้งข้อกล่าวหามันก็ไม่เกิดกระบวนการให้มันเกิดความครบถ้วนรอบคอบถูกต้องและเป็นไปตาม คำรองที่ควรจะเป็นคำวินิจฉัยที่ออกมาเนี่ยก็โอเคแหละมันก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันเป็นสองฝ่ายซึ่งไม่ได้เป็นที่แปลกใจอีกฝ่ายหนึ่งนี่ก็เห็นแล้วว่าสมควรแล้วที่ควรจะโดนเพราะว่าต้องมีการป้องปรามระงับยับเพื่อไม่ให้เกิดการลุกลามบานปลายไปของการไปปฏิรูปเรียกร้องเอ่อในสิ่งที่ไม่ควรจะเป็นในสิ่งที่เป็นสถาบันอันเป็นที่เคารพของบุคคลทั้งชาติเขาว่าอย่างนั้นแต่ในอีกซีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าไม่ได้ล่วงล้ำก้ำเกินไปถึงการล้มล้างแต่เป็นเรื่องของการขอให้มีการปฏิรูป
ครับ ครับ อืม ครับผม อ่า ปฏิรูป
พัฒนาเพื่อให้การอยู่ละอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขแล้วก็เป็นการเรียกร้องที่ยังอยู่ในขอบเขตการเรียกร้องเอ่อแบบสันตินะแต่ก็เอานั้นในเรื่องของเชิงวิชาการก็มีคนวิเคราะห์กันไปเยอะแล้วแต่ว่าผลพวงของคำวินิจฉัยดังกล่าวเนี่ย
ไม่ใช่ล้มล้าง ครับ ครับ อ่า
แทนที่จะเป็นการระงับยับยั้งสะดุดหยุดลงให้มันถอยให้ปัญหามันอยู่ แค่เท่าเดิมไม่ดีขึ้นแต่อยู่เท่าเดิมไม่ให้ลุกลามแต่กลับกลายเป็นการอีกข้างนึงเนี่ยเป็นการเหมือนกับว่าไปทุบทำลายเส้นเส้นแบ่งแห่งการเคลื่อนไหวกันโดยสงบและสันติเหมือนกับยิ่งไปเพิ่มความร้อนแรงให้คุยกันไม่ได้แล้วก็ต้องใช้วิธีที่มันจะนำไปสู่ความรุนแรงมากขึ้นหรือเปล่าซึ่งวันนี้
ครับ
เราก็แลเห็นแล้วว่ามันเหมือนเปรียบเทียบไปแล้วนะคุณง้วนมันเหมือนกับสงครามระหว่างรุ่นแล้วอ่ะมันมันกลายเป็นยุคคนเบบี้บูมที่เป็นตัวแทนของฝ่ายอำนาจเดิมอำนาจดั้งเดิมระบบดั้งเดิมในอดีตที่มีมากับอีกซี่ฝั่งหนึ่งคือเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่เขาออกมาทวงถามคือมันก็ปะปนกันไปนะทั้งเรื่องของทวงถามสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยความเท่าเทียมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ครับ อ่า ครับ ครับ อืม
และที่สำคัญที่สุดคือเขาบอกว่าเขามาทวงถามอาความหวังและอนาคตทิศทางในการดำเนินชีวิตมีชีวิตอยู่ต่อไปไอ้คนรุ่นเก่าเขาก็มองว่าคนรุ่นลุงขึ้นไป พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายที่เป็นคนจากยุคเบบี้บูมดูเหมือนจะไม่ทันกับยุคปัจจุบันแล้วด้วยซ้ำเนี่ยนะที่จะมีเป็น
ครับ อืมอืม
เรื่องของนาโนเทคโนโลยีเมทัลเวิร์ดเรื่องของควอนตัมคอมพิวเตอร์เรื่องเป็นโลกยุคใหม่ที่เข้าสู่ยุคดิจิทัลสมบูรณ์แบบแล้วก็เหนือกว่าดิจิทัลไปแล้วเนี่ยเออเพราะฉะนั้นในเรื่องของการปกครองเอ่ยอะไรเอ่ยเขาก็มองว่ามันเหมือนเป็นเอ่อปฏิมากรรมตกยุคที่ไม่สามารถที่จะตอบสนองต่อการใช้ชีวิตดำรงชีวิตก้าวต่อไปของคนในยุครุ่นลูกรุ่นหลานซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่อายุเป็นเอ่อ
อืม ครับ
ขีดขั้นกันระหว่างความคิดไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นก็
อืม
มองว่าถึงได้เกิดมีการท้าทายกันแล้วว่าถ้าอย่างนั้นเขาก็อารยะขัดขืนไม่ยอมรับคำตัดสินของศาล
ครับ อืมอืม
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็เลยมีการตั้งกลุ่มตั้งกวนแล้วก็ประกอบกับแนวร่วมไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ทางด้านกฎหมายอาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆนานาก็แลเห็นอยู่ว่าก็ต้องยอมรับนะคุณง้วนว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญล่าสุดที่ออกมาเนี่ยก่อนก็มีหลายอย่างที่อาจจะเป็น ช่องของปัญหาในการปฏิบัติกระบวนการการตัดสินมันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบในเรื่องของการให้ความยุติธรรมเพียงพอมันก็เลยถูกตีตราว่าเป็นคำวินิจฉัยเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ชอบธรรมอืมเพราะว่าอย่างที่เด็กๆก็อ้างว่าเขาไม่ได้
อืม เด็กๆนะเขาเฝ้ามองอย่างนั้นครับ
เออเขาก็ไม่ได้รับ ให้มีการไต่สงไต่สวนไงคุณง้วนแล้วก็
ครับ
แล้วก็กระบวนการมันก็ดูไม่ครบถ้วนมีการ รวบรัดฟังความแต่ฝ่ายเดียวอะไรทำนองเนี้ยนะซึ่งในเนื้อหาเราก็ไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์แต่ผลจากเอฟเฟกต์ของ
ครับ อืมอืม
เอ่อบริบทนั้นเนี่ยมันก็นำมาเป็น เอ่อเป็นสึนามิเลยคุณง้วนทางการเมือง
อ่า
สึนามิในที่นี้ก็เชื่อมโยงกับที่พี่หนูนาเคยกลับเรียนท่านผู้ฟังเอาไว้แล้วว่า
ครับ ครับ
ในองค์คาพยพที่เกี่ยวข้อง
ยังไง
ก็จะนำไปสู่การความความพยายามของการยุบพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องอย่างน้อยก็
ยุบพรรคไง
ก้าวไกลเนี่ยจำเลยที่หนึ่งพรรคเพื่อไทยอาจจะเป็นจำเลยที่สองเออเพราะว่าก็
ครับ อืม
นะในบรรดานักร้องทั้งหลายที่เป็นเครือข่ายมือไม้ของฝั่งรัฐบาลเนี่ยนะก็นะคุณหน้าคุณตาอยู่แล้วมีไม่กี่มีห้าทหารเสือที่เป็นนักร้องขาประจำก็
อ่า
กระโดดมาซ้ำเลยก็คือจะให้ขยายผลเอาผิดกับผู้ที่สนับสนุนที่ชัดเจนที่สุดคือคือพรรคก้าวไกลนั่นเองทั้งเรื่องของสนับสนุนเอ่ออำนวยความสะดวก support การจัดการชุมนุมทั้งเรื่องของ
ครับ
เอ่อการใช้ตำแหน่งสสไปประกันนะสำหรับผู้ที่ถูกตั้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีทั้งเรื่องของเชิงความคิดการผลักดันกฎหมายกฎหมายซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องการเสนอแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองที่มองว่าเป็นการใช้กันแบบเอ่อเกินขอบเขตและก็ใช้เพื่อเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการ
อืม
กำจัดหรือปราบปรามศัตรูคู่แข่งทางการเมืองมากเสียกว่าที่จะ ใช้เพื่อปกป้องสถาบันเบื้องสูงอันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยด้วยซ้ำไป
ครับ
คือถูกนำมาใช้เพื่อเป็นประโยชน์อ้างอิงในทางการเมืองแก่พวกพ้องของฝ่ายตัวเองฝ่ายเดียวอันนี้ก็ในว่าทางฝ่ายเด็กๆก็มองว่าฝ่ายที่เป็นคนดึงฟ้ามาต่ำและทำให้สถาบันเนี่ยแปดเปื้อนมัวหมองเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายที่แสวงหาประโยชน์จากการอ้างอิงสถาบันมากกว่าตรงนั้นก็เป็นการต่อสู้ในเชิงความคิดไปนะคุณง้วนแต่บังเอิญ
อืม ครับ
ว่า
อืม
เอฟเฟกต์อย่างที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ เกี่ยวพันแทรกซ้อนพันลึกมาถึงเรื่องของการช่วงชิงอำนาจในทางการเมืองด้วยโดยตรงเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเรามองในแง่การเมืองเนี่ยคุณง้วน
อืม อืม
หากว่า เราก็ชี้แล้วนะว่า ไอ้ที่ฝันเฟื่องกันว่าเพื่อไทยหรือใครจะฝันเฟื่องว่าได้กลับได้กลับมาใช้บัตรสองใบเนี่ยพี่หนูนาก็ยังมี
เออฮะ
เซนส์อยู่เหมือนเดิมนะว่าธงที่ปักมาตั้งแต่แรกว่าไม่ให้แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันยังคงอยู่แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเวลาเนี่ยนะคุณง้วนถ้าลองว่าเอาแต่เพียงเรื่องของการไปเกี่ยวพันสนับสนุนข้อหาสนับสนุนสมคบคิด
ไม่ได้แก้ เออ ครับ
อ่าร่วมด้วยช่วยกันกับ
ครับผม
ฝั่งที่มีถูกตั้งข้อกล่าวหาแล้วว่าเป็นคดีการล้มล้างการปกครองเนี่ยโทษมาถึงยุบพรรคคือประหารประหารทางการเมืองเลยนะคือตอนนี้ก็
เออ ยุบพรรค
กกต.ก็ตั้งเรื่องรับเรื่องไว้ก่อนใช่ไหมแล้วก็
อ่าอ่า
เดี๋ยวก็ค่อยๆสืบสาวข่าวเรื่องไม่ต้องไปรีบร้อนออกคำวินิจฉัยเหมือนกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาช่วงนี้ดักคอดักหน้าตั้งแท่นไว้ก่อนพูดง่ายๆแต่ว่าก็เอาเชือกผูกไว้ผูกคอผูกขาไว้เสร็จแล้วเนี่ยก็อาจจะปล่อยให้มีการเลือกตั้งให้ดูดีมีว่าเป็นประชาธิปไตยจำแรงหน่อยเสร็จแล้ว
ใช่ ข่าวไว้ข่าวไว้เออ เออเออ
นะอันนี้นี่คือ scenario ที่หนึ่งนะคือบอกว่าทำให้ดูเนียนตาหน่อยก็มีการปล่อยให้มีการเอ่อออกกฎหมายลงกฎหมายลูกก็ทำกันไปแต่อยู่ในกระบวนการขั้นตอนเอ่อจัดทำอยู่ของฝ่ายสภาที่เกี่ยวข้องแต่ในระหว่างนั้นถ้าเกิด
ครับ
ไอ้ปัญหาความขัดแย้งชิงเหลี่ยมชิงไหวกัน ที่มันแตกแล้วในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะในพี่น้องสามปอแล้วก็ขาใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐทั้งหลาย
ครับ อืม
หากว่ามีปัญหากันอีกปะทุขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วไปไม่ได้มีเหตุแห่งการยุบสภาเนี่ยนะ
อืม
ก็เป็นอันตัดหมดเลยนะคุณง้วนไอ้เรื่องของ
อือฮึ สภาจบเลยครับ
ก็ต้องกลับไปใช้ กติกาเดิมบัตรใบเดียว
รัฐธรรมนูญหกศูนย์ ฉบับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ดั้งเดิมของแท้ครับ
ก็ ดั้งเดิมของแท้ต่อไปก็พรรคพลังประชารัฐกับเครือข่ายของคสช.ก็ได้เปรียบอยู่ดีใช่ไหมคุณง้วนหรือว่าถ้าเป็นอีกทางนึงเอาแบบโหดๆเลยโหดๆเลยก็คือว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ เออ
ที่แก้ขึ้นไปเนี่ยแล้วก็อยู่ในขั้นตอนแล้วผ่านจากรัฐบาลผ่านมือรัฐบาลไปแล้วเนี่ย
ครับ อืออืออือ
เกิดว่าไม่
ครับ
เก้าสิบวันแล้วไม่ลงมาเนี่ยคุณง้วน
เออ
ก็ตามกระบวนการโปรเซสมันก็จะต้องให้รัฐสภากลับมายืนยันใช่ไหม เออโดยใช้เสียงเอ่อจำนวนเสียงข้างมากจำนวนหนึ่งสามในห้าเนี้ยหรือไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะก็
ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็สามารถออกมาประกาศเป็นบังคับใช้รัฐธรรมนูญใหม่ได้แต่ถามว่า ไม่มียังไม่เคยเห็นกระบวนการไหนในประเทศไทยที่จะกล้ากับกฎหมายสูงสุดอย่างนี้นะเออคือถ้าเป็นกฎหมายอะไรในอดีตที่เป็นกฎหมายในเชิงเพื่อใช้ในการบริหารอะไรเงี้ยอาจจะมีบ้างสักครั้งสองครั้งแต่แต่กับกฎหมายใหญ่ๆแล้วยิ่งในยุคนี้นะในสมัยนี้นะ
ใช่ครับ ถูกต้อง ครับผม เออ
เชื่อมั่นว่าสวสวที่ไหนจะเอาด้วยอ่ะไม่มีใครกล้าหรอกเพราะฉะนั้น
ครับ ไม่กล้าครับ
รัฐธรรมนูญเนี่ยคิดว่ายังไงก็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 โอกาสที่จะได้ใช้กติกาใหม่เนี่ยยากยกเว้นแต่ว่า
ครับผม
รัฐธรรมนูญต่อให้รัฐธรรมนูญเนี่ยประกาศลงมาใช้นะคุณง้วนก็ยังมี
อืม
ไอ้ตัวที่จะคัดเอาได้อีกอย่างที่พี่หนูนาว่าเป็น scenario ที่สองคือให้มันดักเสียตรงที่ ทำกฎหมายลูกไม่เสร็จก็ได้ และในระหว่างนี้
ไม่เสร็จอืมอืม
อ่าก็บอกว่าทำแล้วนะ เพื่อสร้างความชอบธรรมไงแต่บังเอิญว่ามีความวุ่นวายวิกฤตทางการเมืองนายกอาจจะตัดสินใจยุบสภาตัดหน้าไปซะก่อนก็ไม่ได้ใช้กติกาอยู่ดีหรือบอกมองโลกสวยอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เป็น
เออ ครับ เออ
scenario ที่สามคุณพ้วน บอกทุกอย่างโอเคแก้ไขกฎหมายลูกทันเอาโยนไปอยู่ในการสนามเลือกตั้ง
อ่าฮะ
แต่คุณต้องไม่ลืมว่า
ครับ
ถ้าเป็นพี่หนูนาคิดนะ เออถ้าพรรคพลังประชารัฐไม่อยากเหนื่อยเนี่ยก็ต้องให้มีข้าศึกสมมุติ
อืม ครับ
ที่ให้เขาตีกันเองระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลถูกไหม
ครับ
เพราะว่า
นะฮะ
ในสนามเลือกตั้งเนี่ยคุณง้วนกับท่านผู้ฟังต้องนึกถึงนะว่าแต่ละเขตเลือกตั้งเนี่ยในเขตบางเขตที่เพื่อไทยเป็นส่วนมากที่คะแนนมาลำดับหนึ่งเนี่ย สัดส่วนคะแนนก็ไม่ได้ทิ้งห่างจากพรรคลำดับสองคือพลังประชารัฐ
ครับ อ่า
ที่เป็นคู่แข่งสำคัญแล้วมีบังเอิญว่าก้าวไกลเป็นตัวที่สามแล้วคิดดูคะแนนมันส่วนเดียวกันกับตลาดของพรรคเพื่อไทยมันก็ไม่ตัดคะแนนเพื่อไทย
ต้องมีตัวตัด ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่จะ
อืม
หยิบชิ้นปลามันไปกินแทงทะลุขึ้นมาที่หนึ่งก็คือพรรคพลังประชารัฐคือถ้าไม่อยากเหนื่อยก็ต้องเก็บพลังประชารัฐเอ่อพลังประชารัฐเนี่ยก็ต้องเก็บเอาก้าวไกลเอาไว้
เก็บเธอไว้ทั้งสองคน
เอาไว้ให้ไปตีกันเองแล้วเพื่อตัดคะแนนกันเองแล้วตัวเองจะได้ชนะมันจะเป็นอย่างเงี้ยหลายพื้นที่เพราะฉะนั้นเสร็จแล้วให้ชนะให้ตายต่อให้เพื่อไทยชนะซุปเปอร์แลนด์สไลด์อย่างที่คุณทักษิณพูดนะ
อืม เออ ครับ อืม
<laughs> คุณก็ไม่มีทางได้อำนาจการปกครองไม่ผ่านอยู่แล้วเพราะมีสองร้อยห้าสิบสวยืนเป็นด่านปราการหินคุณจะชนะได้อย่างไรและยิ่งคุณไปเป็นศัตรูพูดง่ายๆตอนนี้เพื่อไทยก็แหมไม่ค่อยจะรักษามิตรเลยมีแต่ศัตรูไปหมดแม้แต่พรรคฝ่ายค้านด้วยกันเองอย่างก้าวไกลก็แหมฮึมฮึมฮึมกันอยู่ไม่ได้สมานสมานฉันท์ดังเดิมเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าจะปล่อยให้ลงสนามเด็กเล่นไปเลือกตั้งกันให้เอ่อ
ครับ อืม ใช่
สมใจนึกนะเออหลอกให้ดีใจเล่นก็ได้เสร็จแล้วก็ค่อยขุดบรรดาเรื่องคดีความต่างๆโอ้พรรคทั้งพรรค
เออ
ก้าวไกลเนี่ยก็มีเรื่องเรื่องชัดเจนเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเรื่องเกี่ยวกับความแหลมแหลมคมคมเสี่ยงภัยในเรื่องของกฎหมายด้านความมั่นคงกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองต่างๆนานานะ
ครับ
ส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีคดีอื้อเลยสิบกว่าเรื่องที่ยังคาอยู่อะทั้งเรื่อง
ครับ อืม
เกี่ยวพันไปถึง คุณทักษิณชินวัตรแล้วก็คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร โอ้ขุดคดีมานี่เรียงหน้ามาเต็มเลยถึงเวลานั้นจะหยิบคดีไหนออกมาตัดสินซิก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เลือกได้หมดเลยว่าจะยุบทั้งสองพรรคนี้ ก่อนเลือกตั้ง
ก่อน
หรือ
เออ
ให้เลือกตั้งไปแล้วแล้วค่อยยุบ
ครับ
อ่าให้อยู่ระหว่างการ
อืม
มีสสแล้วยังระหว่างที่จะรวบรวมเสียงอะไรต่ออะไรถึงเวลานั้นก็ต้องแพ้แตกอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้ว่าไงว่า
เออ
เออภาพวาดภาพทางการเมืองให้เห็นเนี่ยอ่าฝ่าย
ครับ
ที่เรียกว่าเป็นฝ่ายผู้ถืออำนาจเนี่ยยังมีไพ่ให้เล่นอีกเยอะเพราะฉะนั้น
เยอะเลยครับ
อย่าได้คิดนะ พรรคเพื่อไทยนักรบห้องแอร์เนี่ยอย่าเพิ่งตีปีกนะว่าตัวเองว่าตัวเองจะแลนสไลด์เนี่ยดีไม่ดีมันจะแลนสไลด์ว่าบ้านแตกแหลกขาดสสได้พึ่งกลายเป็นพึ่งแตกรังต้องหารังใหม่หาบ้านอยู่แล้วก็เที่ยวได้ไปทุบคนอื่นเขาหมดนะไม่มีการเอื้อเฟื้อยื่นมือเป็นแตะเป็นคือพูดง่ายว่าไม่สร้างเพื่อนเอาไว้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลาบ้านแตกแหลกขาดจะไปพึ่งพาใครได้เนี่ยยังคิดไม่ออก
เออ การสไลด์อ่ะ ครับ เออ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปถึงสนามใหญ่ตรงนั้นเนี่ยวันนี้กลับมาจับตาดูอีกครั้งหนึ่งว่า
ครับ
เอ่อสิ้นสุด เส้นแบ่งแห่งการ เจรจาหรือยื่นข้อเรียกร้องกันด้วยสันติระหว่างสงครามคนสองรุ่นเนี่ยคุณง้วนก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มีหลายฝ่ายในบ้านในเมืองก็เตือนกันอยู่นะว่าหวั่นว่าจะเกิดความรุนแรงแล้วก็ประกอบตัวเข้าไปเป็นวิกฤตการณ์บ้านเมืองย้อนไปในอดีตเหมือนสมัยยุค
อืม
สิบหกตุลานู่นน่ะ ก็
ครับโอ้
หลายฝ่ายก็ มองด้วยความเป็นห่วงในสภาวะที่บ้านเมืองก็งอนแง่น เต็มทีนะ เพราะฉะนั้น
ครับผม
แม้ว่าเสียงครวญของท่านนายกรัฐมนตรีที่จะบอกว่าโอ้ยโอดครวญว่าในสภาที่จ้องจะโค่นล้มรัฐบาลเนี่ยดูเหมือนจะเป็นการแสดงความใจร้ายต่อประเทศไทยจนเกินไป อีกฝากฝั่งหนึ่งเขาก็จะบอกเหมือนกันว่าลุงตู่เนี่ยไม่ใจร้ายกับประเทศชาติและบ้านเมืองมากไปกว่าหรือเพราะว่าคุณยึดอำนาจมาอยู่มานี่จะเก้าปีอยู่แล้วโดยที่คุณก็ทำให้ประเทศชาติมันไม่ได้ก้าวไปข้างหน้ามันเสียโอกาสหรือว่าถูกมองว่าพานำพาประเทศถอยหลังเข้าคลองไปไม่น้อยกว่ายี่สิบปีเนี่ยแล้วก็ทำลายความหวังทำลายโอกาสทำลายอนาคตของลูกหลานไทยไปเอ่อประเมินค่านี้ได้เนี่ยอันนี้ใครมันจะใจร้ายต่อประเทศไทยแล้วก็ประชาชนคนไทยมากกว่ากันตรงนี้ก็ต้อง
ครับ เออ
ฝากเอาไว้นะว่า
อืม ครับ
เมื่อว่าทุกทั้งทั้งสองฝ่ายเนี่ยเลือกที่จะดำเนิน การทางการเมืองดำเนินการทางการบ้านการเมืองเคลื่อนไหวอะไรต่ออะไรแล้วตัดสินลงมาแล้วก็ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองทั้งสองฝ่ายเพราะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลเป็นของตัวเองแล้วก็ทำเพื่อเอ่อไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตัวแล้วแหละมันเป็นตัว
ครับ
เป็นเหมือนตัวแทนของทั้งสองฝั่งของสิ่งที่เป็นรุ่นเก่ากับของสิ่งที่เป็นรุ่นใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
เราก็ไม่อยากจะโทษใครว่ามันเป็นความผิดของอะไรอย่างไงแต่ว่ามันเป็นบริบทของความเปลี่ยนแปลงในบ้านในเมืองเพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครอยากจะเห็นหรอกนะว่ามันจะเกิดความรุนแรงไปนำไปสู่การนองเลือดแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ต้องฝากไว้ให้คิดกันแหละว่าในเมื่อท่านเลือกที่จะตัดสินออกมาอย่างนี้เลือกที่จะให้มันเกิดการเผชิญหน้ากันแบบนี้แล้ว
ครับ ครับ
หนทางที่ยังพอจะพูดคุยกันอยู่ได้ด้วยสันติเนี่ยแต่ก็ไม่เลือกไม่ทำกันเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่ว่าผลที่มันจะเกิดบานปลายส่งผลกระทบกันมาอย่างไรก็ถือว่า ประชาชนไทยก็ทุกหมู่ทุกเหล่าทุกฝ่ายก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันในชะตากรรมของประเทศในครั้งนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะหมดเวลามั้งคุณง้วน
ครับ ใช่แล้วครับ
เราต้องทิ้งท้ายไว้แต่เพียงเท่านี้แหละว่าภาพรวมของประเทศมันจะขับเคลื่อนไปในทิศทางใดแต่ดูเหมือนว่ามันจะเลยก้าวข้ามโหมดของการจะมาสมานฉันท์ปองดองกันแล้วก็คงจะต้องเกิดการปะทะกันทางความคิดแล้วก็ปะทะกันทั้งเรื่องของกฎบัตรกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
อืม
ก็ภาวนานะว่าไม่ให้เกิดความสูญเสียอะไรรุนแรงมากไปกว่าในอดีตการที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ก็ต้องกราบลาท่านผู้ฟังแล้วก็คุณง้วนไว้แต่เพียงเท่านี้สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเหตุการณ์มันจะไปทางไหน
ครับ เออ ครับผม ครับ
รุนแรงยกระดับอย่างไรก็มาว่ากันใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้ะ
ครับผมครับก็ขอบคุณพี่หนูนานะครับก็นั่นแหละครับทิ้งท้ายว่า ว่าปะทะกันทางความคิดความอ่านแต่อย่าไปปะทะกันด้วยความรุนแรงนะครับวันนี้หมดเวลา ก็ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
เหลียวหลังแลหน้า